สะพัดเก้าอี้อิชิอิอาจไม่มั่นคงหากออกสตาร์ทไม่ร้อนแรง สะพัดอนาคตเก้าอี้กุนซือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของโค้ชญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะ อิชิอิอาจจะไม่มั่นคงมีสิทธิ์กระเด็นตกเก้าอี้แม้ซีซั่นที่ผ่านมาจะพาทีมกวาด3แชมป์เมเจอร์ให้ทัพปราสาทสายฟ้าทั้งไทยลีก FA คัพ ลีกคัพโดยมีการคาดการณ์ว่าหาก 3-4 นัดแรกของไทยลีก 1 ฤดูกาล 2023-2024 ที่เจอทีมไม่ใหญ่ หากอิชิอิพาทีมไม่ชนะรวดและทำผลงานไม่น่าประทับใจเหมือนที่เพิ่งแพ้ให้ทูแบงคอกยูไนเต็ด 0-2 จนพ่ายแชมป์ไดกิน Thailand แชมเปี้ยนคัพมีสิทธิ์ตกงานได้เมื่อทีมคาดหวังไว้สูงโดยเฉพาะเทียบกับบรรทัดฐานซีซั่นก่อนที่เหมาไป 3 แชมป์ทั้งไทยลีก FA คัพ ลีกคัพหากกุนซือใหญ่ทำผลงานได้ไม่ดีก็อาจจะอยู่ได้ยากและมีโอกาสตกงานได้สูงสำหรับมาซาทาดะ อิชิอิเมื่อล่าสุดมีรายงานข่าวมาว่าการพาแชมป์ปฐมฤกษ์ซีซั่นใหม่แพ้ต่อทูแบงคอกยูไนเต็ด 0-2 ในนัดชิงไดกิน Thailand แชมเปี้ยนคัพ 2023 และนายใหญ่บุรีรัมย์ได้ออกมาโพสต์ว่าต้องแก้ไขต้องดีกว่านี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้ไปด้วยกันโพสต์ดังกล่าวเหมือนจะแฝงนัยยะอะไรไว้บางอย่างโดยเฉพาะเรื่องผลงานของอิชิอิหากช่วงแรกของการออกสตาร์ทผลงานของอิชิอิออกมาไม่ประทับใจเขาก็มีสิทธิ์เป็นโค้ชคนแรกที่ตกงานก่อนใครก็ได้ สำหรับ 4 เกมนัดแรกฤดูกาล 2023-2024 ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีดังนี้นัดแรก 12 สิงหาคม พบขอนแก่นยูไนเต็ดนัดที่ 2 20 สิงหาคม พบลำพูนวอริเออร์นัดที่ 3 26 สิงหาคม พบสุโขทัย FC นัดที่ 4 15 กันยายน พบตราด FC จะเห็นว่า 4 เกมแรกเจอกับทีมไม่ใช่บิ๊กเนมหากไม่ชนะรวดดูแล้วอิชิอิคงไม่รอดแน่ เจ็บเข่าหนักไวเดอร์เชอร์อาจคัมแบ็กสิงห์เจ้าท่าเลกสอง ถือเป็นกองกลางที่มี passion ในสนามสูงมากๆจนครองใจสาวกการท่าเรือ FC ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับวิลเลียมไวเดอร์เชอร์กองกลางลูกครึ่งไทยสวีเดนที่ย้ายมาร่วมทัพสิงห์เจ้าท่าในถิ่นพัสเตเดียมช่วงเลก2ของฤดูกาล 2021-2022 จนถึงปัจจุบันอย่างไรก็ตามมีรายงานสำคัญว่าดาวเตะที่เคยติดเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทยชุดU23 ชุดชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานภายใต้การคุมทัพของโค้ชโยงวรวุฒิศรีมะฆะได้รับบาดเจ็บหนักบริเวณหัวเข่าและมีโอกาสสูงที่เขาเองจะกลับมาช่วยทีมในเลก2ของฤดูกาล 2023-2024 และจะพลาดในการช่วยทีมออกไปเยือนเจ้อเจียงในวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ซึ่งจะหวดกันในเวลา 19:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของจีนหรือ 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทยในศึก AFC Champions League 2023-2024 ในศึก AFC Champions League รอบเพย์ออฟเพื่อหาผู้ชนะเข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มต่อไปทำให้กองกลางของสิงห์เจ้าท่าที่จะสามารถใช้งานได้นั้นประกอบด้วยฟานปูโตส โนโบรุชิมุระ ธนบูลเกษารัตน์ ชินวัฒน์วงศ์ชัย วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ ชานุกูลการิน และชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัช ซึ่งพวกเขาเพิ่งจะปล่อยตัวชาลิวชับปุยไปให้เชียงใหม่ FC ใช้งานลุยไทยลีก 2 ด้วยสัญญายืมตัวเป็นเวลา1ฤดูกาล